อึบบแบบนี้อึบหนักมันเบาไวมันใหญ่กับป้าหันก็ได้เดี๋ยวเราเราเอาสีเอาให้เอาเข่าให้ได้บ่มาแล้วเอาไว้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 อึบอึบมาแล้วพี่น้องเอ้ยลมแห้งลมแห้งอึบมาแล้วมาแล้วเห็ดใบใบเห็ดไบใบอ่าขูดไปแล้ว

คิดเปิดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ทางบ้านเพื่อนซานของน้องไม้น้องทายเพิ่นเนาะพี่น้องเลยก็เสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเลยก็ได้ถึงเวลาจ่ายอาทรง่าสร้างแล้ว,ลวบันเนาะพี่น้องเลยก็คือทางบารายได้ถามทางไอ้สร้างเพิ่นไปมือเศร้านี่แหลนะเนาะทางไอ้สร้างเพิ่นมาถ้าเอาพร้อมกันก็นได้เนาะพี่น้อง,องแต่ว่าทางบารายยานแต่ว่า าบางเทือ่อมาไลอาจดเได้ดงก่อนบั่นบุญนี่ยังก,ก็เลยเดี๋ยวจ่ายติดก่อนในส่วนของมาไลเนาะพี่น้องเลยได้เอาเบอร์โทรเบอร์โทรทางอ้ายเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวสิโทรให้ทางอ้ายเพิ่นมาเอาเงินก่อนเนาะพี่น้องเลยเงินค่า,าสร้างกเหลือน้ำมาไลนี่แปดล้านเจ็ดแสนกีบเนาะพี่น้องเหลเือจากซื้อแผน่น สิ่งมาแหลนะเนาะพี่น้องเืออยุแปดล้านเจ็ดแสนกีบกัเป็นเงินของทั้งพอ่อลุงทั้งสองท่านเนาะอยู่ฝั่งไทยทพี่น้องเพื่อนกับบ่ได้คอออกสื่อเสียงเรียงน้ำเนาะนี่แต่ว่าเป็นทั้งพอ่อลุงใจดีอยู่ทั้งฝั่งไทยเนาะอ่ะอะอะาเอาคนอื่นก็นต้องทั้งบ่ได้กะในาน้ำตั้งหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทั้งพอ่อลุงกะ ต้องขอบุญขอบคุณ,คณทั้งพ่อรุ่งหลายๆเลยเนาะมีใบบ้างใจให้ทั้งมาไล่เป็นสะพานบุญให้เนะาะทั้งมาไล่กะสิพันยามเฮ็ด,ให,ดให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเลยก็ขอให้พ่อรุ่งอยู่ดีมีแง้งความเจ็บบ,ใบในะนนใอให้ได้ความไข้บอให้มีเลยเนาะปรถนาสิ่งใดกัก็อให้ได้สมความมุ่งม,มั่นดังปารถนานะ สวัสดธุรกิจการงานย่างกขอให้เฮงเปังปังน้ำน้ด้รวยๆเนาะแต่ที่สาคัญก็คือขอให้สุขภาพทางกายแข็งแรงพร้อมครอบพร้อมครัวตลอดปีและตลอดไปเดอะนะ้อเนาะเงินที่พ่อลุงให้มาเนาะก็ขอให้กลับคืนไปหาทั้งพ่อลุงง้อยเท่าพันเท่าเดอะนะ้อเนาะถูกเนอะเดี๋ยวสิทโหหาทัง ให้สร้างเพื่นก้อนพี่น้องเลยยังไงนะครับร้อนนะเพื่อนก้อนเพราะว่าเอาเบอร์เพื่อนใบได้เนาะคันนั่นเลยชิโทรให้เพื่อนเข้ามาเอาเพื่อนกรอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเนยอยู่ข้างเจ้อารมณ์ดีอยู่หกไกลพี่น้อง โดยสบายดีไอ้เอออันเข่ามาเอาเงินค่าสร้างนี่เด้อเจ้าเดี๋ยวทางเฮาสีมอบให้เจ้าทางไหน,นอ,ยอยู่ที่ไคก่อนอยู่บ้านน้องไม้น้องท้ายนี่เจ้าเออเ <Okay. S 2> ออโอเคเออเออได้หน่อยโดยโดยโดยอขอบใจได้ได้ไอ้กำลังนอนอยู่พ่จักอา <c oughs> แดดมาเด้พี่นงไหมใครแน่เมื่อนี้พี่น้องเลยฝนมาตกเนาะก็มีทางเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาได้พี่น้องไงบ่าเพื่อนน้องไม้น้องค้ายนี่อยู่สายนอวนะ่ะเนาะพี่น้องแสดงว่าเพื่อนน่าจะเป็นเอฟซีผู้ที่เพิ่นมาติดตามไม่เนาะพี่ผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิง่งมาส้มไม่เนาะพี่น้องเลยอ่าก็ อยู่เซปโปนเนาะเมืองเซปโปนอยู่เลยเซปโปนขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องเลยอ่าบ้านดงเนาะทางเบเลยทางเบเมืองน้องขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องอ,กอีกเมืองเซปโปนคือกันนี่แหละพี่น้องแกงสวรรค์เขตเนาะติดกับเพื่อนตองหน้าเพื่อนนี่แหละพี่น้องเลยอ่ามีเอฟซีเพือมม่อนเมา mint มาถามเนาะบาอยู่ไซพี่น้อง อ่ะโอเคเสนอพี่น้องเ,เดี๋ยวอ่าเข้าไปอ่าตั้งน้องไม้น้องท้ายเหมืนก่อนพี่น้องนะอ่าจะเห็ดอย่างยู่เนาะอ่านั่งไอส้มรถจักรใม้อยู่ปลูกพี่น้องเนี่ยโอ้พี่นอนะ้องเลยสบายดีเด้อสบายดีงเลยโอ้ได้รถใหม่เบญอมลงจากรถได้เนาะ โดยโดยแล้วทั่วบัดเอนาะเฮือนชานบัดนี้เนาะอ่ากะยังเหลือแต่ทั้งแม่เนาะที่บ่สบายตอนนี้เนาะยังบ่ดีบ่เซาอยู่พี่น้องเอเงินติดโตน้าสิเจ้ามีเท่าไหหมดแล้วบ่แต่อื้อเหลือเพิ่นไปซักอื ใช้ทั้งพอจะว่ามีอยู่สามแสนค่ะเบิดแล้วเบ็ดแล้วเนาะคือพอจะว่านํำเจ้ามีสามแสนบ่ะให้แม่แล้วโดยโดยแม่แล้วเรียบร้อยเลยเนาะ ให้เพื่อนไปซักยาบอเจ้าเมื่อนอนเผาแม่อยู่พุ่นเจ้านะอว่าแม่คยเมื่อแต่ไปซักเขาไปโอ้แม่เจ้าไปซักบอกินนี่นะโอ้จะให้แม่ไปซักยาแล้วเนาะไปซักยูใช่น่ะอยู่อันดงเพื่อนบร่ได้ตรวจบม่ได้อย่างบอไปซักจิเซื่อ เหื่ยเหน่ยหนยหนยอยเหืยมีแต่เตือ,อนซานแล้วก็ทำความสะอาดเก็บใหม่เก็บตอกกองไว้ละบัดน,นี่ยเก็บไวเป็นที่เป็นทางตัวใดมันใส่บ่ได้เอาไว้จุไพ่เนาะ,ะกินเข่าเที่ยงแล้วบ่ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน น้อทั้งทั้งพ่อจะบ่ได้มาบ่บ่ยู่เฮือนอยู่เฮือนเผาแม่โดย,โดยอืมอ่าบ่เป็นอย่างเนาะแม่บ่สบายอยู่พี่น้องนะทั้งในตู้จะาบ่มานอนเผาเฮือหนหยังนี้นะโดย,โดยอืมคือจังบ่ชวนแม่มานอนอยู่พี่ใช่บ่เออแม่ค่อยไหว้นาะไปนอนอยู่นี้ นั่นห่อนบอยังป่วยอยู่นอนอยู่หนึ่งคนอืมยังป่วยนันอนอยู่หันก้อนอืมนี่ไอ้ถุงชายนี่เอาเข้ามาไว้ตารางนี่ก็ได้หลายย่อได้บ่ย่อได้บ่สองคนดึงเข้าไปไว้น้ำปูนฮะอ่า Đạc, lợn. Nạc ¿ bởi à, nóng bóng soi gần soi cắn, đi soi gần dung ừ. đấy hai ừ. à, ừ. ha? này bóng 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 bóng

เพื่อนพุ่นบอกอ๋อบริตรนี่นี่บอกอ๋คือจังสายมาพลาดมาหนิใช่ต้นน้องน้ำต่อจะน้ำอืมได้เลยแต่นงน้ำมีใครเลยอ๋อแล้วก็เลยเอาจากเพื่อนตอนนั้นต่อเอาลงมาจากเพื่อนน้องน้ำเลยมานี้แบบอืมอืม,อม ท <Cornell. S 2> um uh ั้งแม่ตู้กับมานอนอยู่พี่เลยพ่อแบบนี้ม่ตุ๊เอออื้ออต้นไม้ชมพู่บอต้นชมพู่โอ้งามบ้่นเดียนอนต้นไม้ย่านนี่เนาะ มันเป็นหมากนี่โอ้ซัชมสกินหมากชมพูก <blows. S 1> ระโดดเป็นไงอืมบลูนกระปั๊กนี่อืมลายเธออันเห้อ๋อจูจะใช่ดิอืมอีหยังละบันเบาอีหยังกันละบันอยากไปให้แลยอยากวัดนี่อยากไปให้สิไปเดี๋ยวไไน,น,ไไน,ไไน,นี้มืออื่น ปัดอันนี้บอปัดได้เลยนะปัดแล้วแล้วตอนนี้เมื่ออื่นก็ไปให้เอาเลยกันไปปัดคเดียวก็แล้วอะไรนี่ปัดจะเอาออกถิมอยู่นอกบอนี่น่ะด้วยว่ากองไว้นี่เออเอาไปถิมอยู่นอกเอาไปใส่ต้นไม้ต้นอย่างก็ได้ ผูนอผูเป็นคนไปทิมอยู่นอผูพี่นอเลยเออทำความสะอาดออกเลยใช้ฉล้อล่อจะได้ค่ะอยู่เพื่อนเออนี่จะเอาตัวแข็งไงอืม พายเห็ดให้พ่อ hey, บ่จะบ่เอาล่อมาอยู่ไอ้ขี้พุ่นนี่ออกตัวมันอ่อนก็ไว้กวดเฮือน

ลายแล้วมา,าลายๆเนี่เด้อมาเพื่อละว่าเนี่ยเด้อฮะยันบุมีนน,นบมีครับคนเอาไปกินมาแล้เจงดิ้ด่ต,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 ต้องจักตอกแะแต่ไอเห็ดหาสารให้มันงะงะออก <c oughs> <c oughs> ฮ่กกบันเนี่ย <c oughs> อ้เีย้น่่ทนเทพื้นเทอย่างนี้ให้งามบานนองไม้พนี่ยเพื่อนแทนบทเทพื้นสันจะเจรินได้ไหมเนาะว้าเตะไปืึตัดม่ได้เนี่ยไรนะว้าปัดมาได้มีากปัดม่ได้ปัดม่ได้กับหอยนอื่น มันมันมันต้องไม่กวดแข็งกวดง่ายบ่ได้แล้วน้ำเจ้าไพ่ไพ่คนไปถิ่มพุนเถอะเจ้าบอกอ๋ออายะคือไม่ตู้เนาะลออเขาไม่ได้ป้ายเมื่อนี้เขาไปถิ่มอยู่นี่ แต่เกาแต่เก้าจะอยู่ใช่ไหมอยู่กับแม่เผาแม่เนาะโอเคๆเดีย๋ยวถ่ายช่างเพิ่นมาจาักหน่อยพี่น้องเลยมอบเงินค่าสร้างก้อน้นอกไม้มอบเงินค่าสร้างนี่มืดผ้ามืดพลมาแล้ววันนี้เนาะอ่า แม่เจ้าเพิ่นเป็นได้จักมือแล้วแม่แม่จนันอาทิตย์อาทิตย์แล้วอาทิตย์เ้อะอ๋อคือบ่ได้ไปหาหมอเลยบอหืมเนาะคิดว่าคิดบาสีเศร้าอะไรเนาะคิดว่าสิเศร้าอลไรก็เลยบ่ได,ได้ไปไไบัดน,นี้บ่ไหวที่บัดน,นี้เนาะอืมอืมอูกูยังไงเนี่ยเออ,อ,อยังอะ่ะ Hết nhân rồi nè Hoi, chị kìa phun khảo tang. Giant phun tóc vào. Oh, chị yên yên. Ờ. Oh, chị nhun yên. Mhm, chị yên. Mhm, <laughs> chị yên. Mhm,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  nó yên. Uh, mhm, nó yên. Mhm, chị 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 yên. Mhm, còn chịu cưỡng hư hân nào hoôn nó yang gọn nó. À kip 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 sao. Long thai. mà. Hm. Hm. con Hm. Hm. เฮ็ดคิดเองทำเองได้เลยพี่น้องเลยทางน้องเพื่อนนี่แบบว่าบุต้องล่อให้พ่อแม่บอกเด้เนาะอ่าเล็กน้อยบางคนนี่พ่อแม่บอกเอานั่นเข่าเล้อเอานี่เข่าเล้อได้พี่น้องเลยอันนี้นี่โอ้แบบน้องเพื่อนคิดเองเฮ็ดเองได้เลยพี่น้องเลยอ่าแต่ไดคิดว่ามันอึ๊บอึ๊บได้ปะอืม เอ๊อบบอดนี้ยเอ๊บนักมันเบาไวมันใหญ่กับป้าหั่นก็นได้เดี๋ยวเราเราเอาสีเอาให้เอาเข่าให้ได้บ่ซอยกันซอยเอ๊บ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 โอ้มืดมาละบาดนี้ยคือน้องเลยโอ้ยไหวบ่นี่เนาะเออเอ๊บเนื้อไหนเนื้อไหนเออเอ๊บ đây đó hưng gà ừ hưng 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 Ừ hưng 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 ไว้ไว้ไว้อึบอึบมาแล้วพี่น้องเอ้ยลมแหงลมแหงอึบมาแล้วมาแล้วเห็ดไวเห็ดว้เา่าเนาะฝนตกทำไม่ส้างเพันล้วหน่เนาะอือทางไปยาาเน้ออ่า น้อยบาทมองนี่เอาเห็ดเป็นเฮือนคั่วได้ป่าวเปกระตูปเป็ดกระตูปมองนั่งพักนั่งเชร้าเนาะเฮ้อสองเอื่อยเนาะคนนี้ยนันปุ๊บปั๊บปุ๊บปันะ๊บปุ๊บปั๊บน้องเรียบร้อยบาทนี้ไปเข้าห้มบาทน,นี้คนชิมาอะไร ่งช<ม>ีแห้งโย่หรอเนี่ยน่ารบมมาแล้วลมมาแล้วเอ้าเอ้า,อาต้องเอาไม้ตอกไอ้ขูดขูดไปแล้ว ย่างนั้นโอ้ยน้องล้มลงล้มลงล้มแคนล้แก็มาอยู่เข่าแล้วพี่น้องยติในช่างคนมาเพราะไรเริ่มมันอพ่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 อล้มลมลมล้มอือยังทางน่ะ

รอทางไอส้สร้างคนมาก,ก่อนจังหน่อยนึงพี่น้องคันว่าเปิดบ่มากะทางเฮากะสิได้กลับแหละพี่น,ออออน้องเนี่ยพอว่ามันมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนะะาะเดี๋ยวโทรถามทางไอ้เพิ่นก่อนพี่น้องเนย่ยม,มาได้บ่เนาะยันว่าฝนตกผ่าลงพี่น้องเนี่ยจังชิบว่ได้รอพี่น้องเนียคันว่านั่นกับเป็นมืออื่นเนาะฮัลโหลไอ้ฮัลโหลไอ้ชิได้เข่ามาชิาได้เข่ามาอยู่บ่ ไปอย่างค้งยังตกอยู่เแค่ไหนอ๋อบอทคันว่าทั้งอ้ายอันผลยังตกอยู่กับเปลี่ยนมื่อ,อื่นก็ได้น้อชนะเออเออเอามื่อ,อื่นจก็ดูดู่าทาาบบั้งอ้ายมาแน่ะบอสอะไรก็ทั้งทั้งอ้ายนะมาแน่ะบ,บอสว่ายังไหนยังข้าบู่อ,อยู่อ๋อคันว่านั่นแหละเป็นมื่อ,อือ่นน้อชนะเออเอามื่อ,อื่นก็ได้โดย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 จะโดยปรับใจได้ง่าย ยันมาล้อกันนถะนะโดยโดยเสื้อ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 อ่าพี่นอ้องอ่าทั้งอ้ายเพิ่นบริมาชั่มผลต๊อกเป็นมืออื่นก็นได้เน้ออ่ามือมอๆๆื่นก็ๆๆๆๆได้พี่น้องเลยอ่าเนะผลตกผ้าลงแหละพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งวันไลก์กันเได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนีกันเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องและ FC, เอฟซีเบอร์สกูสุขคนเนาะที่ขมาติดตามนะครับสม้มตั้งช่องบารายเนาะสำหรับคลิปนี้บารายน้องแม่น้องท้ายลำลาดเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อไปพี่น้องเลย